บทที่ 43 แค่อยากมองคุณ จี้ปู้ว่างมองหน้ามู่จิงเจ๋อเอ่ยอย่างจริงใจว่า เมื่อก่อนลำบากมากจริงๆครับ แต่ตอนนี้ผมสามารถมองเห็นคุณได้แล้ว บ่งบอกว่าสวรรค์เองก็ชดเชยให้ผม จิงเจ๋อต่อไปผมสามารถมองคุณอีกเยอะๆได้ไหมครับผมกลัวว่าพอเวลาผ่านไปสักพักก็จะมองไม่เห็นแล้ว มู่จิงเจ๋อคิดในใจทำไมต้องพูดเสียหน้าสงสารขนาดนี้ด้วยนะ ปากก็ปลอบใจว่าคงจะไม่เป็นงั้นหรอกค่ะ เธอแปลกใจมากคุณสามารถมองเห็นฉันจริงๆหรือเห็นแค่ฉันเองหรือทำไมเห็นแค่ฉันคนเดียวนะ ผมก็ไม่รู้ เมื่อครู่ตอนที่ชนกันก็มองเห็นได้ขึ้นมา จี้ปู้ว่างตอบตามตรงนี้เป็นครั้งแรกผมจะทนุถนอมมันให้มาก มู่จิงเจ๋อเพิ่งอยากจะพูดบางอย่างแต่ถูกคนชนเข้าให้ จี้ปู้ว่างพูดทันทีตรงนี้ไม่เหมาะคุยกัน พวกเราเปลี่ยนที่คุยกันเถอะ พวกคุณอยู่ที่ไหนหรือครับบ้านผมอยู่ในตัวอำเภอไม่งั้นไปนั่งคุยที่บ้านผมไหม มู่จิงเจ๋อไม่ค่ะไม่สะดวก คนเพิ่งเคยพบหน้ากันครั้งแรกทั้งยังเข้าใจว่าเป็นโจรโรคจิตใครจะกล้าตรงไปเยี่ยมบ้านของเขากันเธอย่อมไม่เสี่ยงพาเด็กๆไปแน่นอน คุณวางใจเถอะผมเป็นคนดีครอบครัวผมไม่มีใครชั่วร้าย ที่นี่เป็นบ้านเกิดผม บรรพบุรุษอาศัยอยู่ในตัวอำเภอมาหลายชั่วอายุคนเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงดีงาม รับรองว่าผมจะไม่ทำอะไรให้คุณลำบากใจแน่ผมแค่อยากรู้จักคุณให้มากอีกหน่อยเท่านั้น ตอนนี้ก็ถือว่ารู้จักกันแล้ว มู่จิงเจ๋อได้แต่ตอบแบบนี้ไป ผมได้ยินว่าพวกคุณไม่ใช่คนในตัวอำเภอไม่งั้นไปพักที่บ้านผมไหมครับ จี้ปู้ว่างเชิญอีก ไปอยู่ที่บ้านผมคุณอยากทำอะไรก็ทำอยากนอนก็นอน ผมจะไม่รบกวนคุณ ไม่เป็นไรค่ะฉันจองห้องพักไว้แล้ว มู่จิงเจ๋อรีบปฏิเสธ ทำไมจะไม่จำเป็นล่ะครับ ผมจะได้ดูหน้าคุณได้ ตอนฉันหลับคุณก็ยังจะดู มู่จิงเจ๋หย่อนคิ้ว จี้ปู้ว่างถอยก้าวหนึ่ง ตอนคุณหลับผมขอแค่ดูผมจะไม่ส่งเสียงแล้วก็จะไม่ทำอะไรคุณ ไม่เอาด้วยเด็ดขาดค่ะ ถูกคนจ้องหน้าอยู่ตลอดหลับลงก็แปลกแล้วแค่คิดยังรู้สึกสยอง มู่จิงเจ๋อปฏิเสธหนักแน่นแล้วเดินทางไปที่ห้องพัก ห้องพักที่เธอจองไว้เป็นอาคารหอพักคนที่อาศัยอยู่ล้วนเป็นนักเรียนและผู้ปกครอง ไม่น่ากังวลเรื่องความปลอดภัย จี้ปู้ว่างเองก็รู้ตัวว่าบุ่มบ่ามเกินไปไปส่งพวกมู่จิงเจ๋อที่ห้องพักตาปริบๆบอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะมาหา ระหว่างทางจี้ปู้ว่างดูถนนเป็นครั้งคราว แต่นอกนั้นเอาแต่จับจ้องมู่จิงเจ๋อ เขาจ้องมู่จิงเจ๋อเขม็งอย่างหมกมุ่นแค้นเคืองที่ไม่อาจแปะลูกตาไว้บนหน้าของเธอได้ แม้ว่าเสียวเป่ยกับเสียวอู่จะมองเขาอย่างเข่นเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่ตลอดแต่เขากลับไม่รับรู้เลย เสียวเป่ยรู้สึกว่าคนขี้ตื้อแบบนี้ล่ะที่จะมาแย่งมู่จิงเจ๋อไปจากพวกเธอเหมือนกับคนขับรถที่มาสู่ขอตอนนั้นหลังจากนั้นนะก็จะจากพวกเธอไป ทุกวันนี้เสียวเป่ยยิ่งตัดใจจากมู่จิงเจ๋อไม่ได้เธอถือโอกาสตอนที่จี้ปู้ว่างไม่ทันระวังขยับเท้าทีหนึ่งจี้ปู้ว่างก็ล้มกระแทกพื้นอย่างแรง เสียวเป่ยสะดุ้งตกใจเธอแค่ยื่นขาออกไปอย่างมากก็น่าจะแค่สะดุดงนเงนทำไมถึงกับ หลังจากนั้นเธอก็เห็นว่าเสียวอู่เพิ่งแอบเก็บเท้าน้อยๆกลับไป ที่แท้เสียวอู่ก็แอบขัดขาเขาเหมือนกัน ความคิดของเสียวอู่ไม่ต่างจากเสียวเป่ย ตอนแรกที่เสียวอู่เห็นผมของจี้ปู้ว่างเขารู้สึกชอบใจอยู่ไม่น้อย เพราะเขาเคยเจอใครมีผมเป็นลอนสีน้ำตาลอ่อนเหมือนเขามาก่อน ทว่าจี้ปู้ว่างมองมู่จิงเจ๋อตลอดทำให้เขาตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะเลิกชอบ เด็กทั้งสองคนเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดเป็นครั้งแรก เมื่อลงมือพร้อมกัน จี้ปู้ว่างจึงลงเอยอนาถ ฝ่ามือจี้ปู้ว่างทะลอกปอกเปิก คุณเป็นยังไงบ้างคะไม่เป็นไรใช่ไหม มู่จิงเจ๋อรีบดึงจี้ปู้ว่างขึ้นมา เธอไม่ทันสังเกตการกระทำของเสียวเป่ยเสียวอูแต่เห็นท่าทางรู้สึกผิดของพวกเขาทำให้เธอเดาออก ขอโทษค่ะ พวกเราไปหาหมอทำแผลกันเถอะ ไม่เป็นไรครับก็แค่แผลถลอกกลับบ้านไปพันแผลก็ได้แล้ว จี้ปู้ว่างไม่ตำหนิเด็กทั้งสองไม่เอ่ยถึงด้วยซ้ำเนื่องจากเรื่องนี้มู่จิงเจ๋อได้แต่ตกลงเจอหน้าจี้ปูว่างในวันพรุ่งนี้ก่อนกลับบ้านเพื่อดูว่าเขาจะยังสามารถมองเห็นหน้าเธออีกไหม จี้ปู้ว่างมองมู่จิงเจ๋อขึ้นบันไดไปอย่างอาลัยอาวรณ์ เมื่อไม่เห็นมู่จิงเจ๋อแล้วโลกของเขาก็เปลี่ยนไปพร่ามัวอีกครั้ง หลังจากมู่จิงเจ๋อขึ้นชั้นบนเมื่อกินอาหารเสร็จแล้วก็สอบถามเด็กๆอย่างจริงจังว่าพวกเขาขัดขาจี้ปู้ว่างหรือไม่ เรื่องนี้ล้อเล่นกันขำๆไม่ได้ภายหลังอาจก่อเรื่องใหญ่เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ เสียวเป่ยเสียวอู่ยอมรับผิดเสียงอ่อย ที่หลังห้ามทำแบบนี้นะเข้าใจไหมพวกเธออาจจะรู้สึกว่าเขาประหลาดแต่เขาแค่เป็นโรค มู่จิงเจ๋ออธิบายภาวะบอดใบหน้าให้เด็กๆฟัง ถ้าเปลี่ยนเป็นพวกเธอเป็นโรคแบบนี้จะทรมานมากใช่ไหม วันหลังพวกเราต้องหัดเอาใจเขามาใส่ใจเราเข้าใจไหมจ๊ะ ในโลกนี้ยังมีโรคต่างๆอีกมากทั้งโรคที่น้ำตาไหลเป็นเลือดอย่างโรคที่ยิ้มได้อย่างเดียวแต่หัวเราะไม่ได้ก็มี คนเหล่านี้ไม่ใช่ตัวประหลาดพวกเขาเพียงแค่ป่วย ถ้าต่อไปพวกเธอเจอคนแบบพวกเขาอย่ามีอคติกับพวกเขาดีไหม แค่ต้องเผชิญกับอาการป่วยที่พวกเขาเป็นอยู่พวกเขาก็เจ็บปวดมากพออยู่แล้ว เด็กทั้งสองคนพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ครับค่ะพวกเราเข้าใจแล้ว พวกเขาไม่เคยได้ยินโรคชนิดนี้มาก่อน ถึงกับมีโรคแบบนี้บนโลกด้วย แน่นอนอยู่แล้วโลกกว้างใหญ่ย่อมต้องมีเรื่องแปลกพิสดาร หมู่บ้านต้าตงเป็นเพียงสถานที่เล็กๆห่างไกลจากผู้คนอีกมากมาย ยังจำเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติบนโลกที่เราดูกันคราวก่อนได้ไหม พวกเราอยู่บนพื้นดินที่มองจนสุดสายตาแล้วก็ยังเห็นได้ไม่หมด มีอีกตั้ง200กว่าประเทศบนโลกประชากรอีกตั้งหลายพันล้านคน พวกเธอเคยเห็นคนแค่ไม่เท่าไหร่เอง หลังจากนั้นก็เปลี่ยนหัวข้อเรื่องเสื่องแต่เด็กๆยังคงให้สัญญาว่าภายหลังจะไม่ทำอย่างในวันนี้อีก ตกลงว่าเมื่อเจอหน้าจี้ว่างอีกจะขอโทษ แม้ว่าเด็กๆจะได้รับการสั่งสอน แต่เสียวเป่ยเสียวอูล้วนรู้สึกว่าได้รับความรู้ เสียวเป่ยคิดรอให้เธอเจอพี่ใหญ่แล้วจะต้องบอกพี่ใหญ่ว่าเทียบกับโรคของคนอื่นๆแล้วการพูดติดอ่างไม่น่ากลัวเลย เสียวอูยกมือขึ้นลูบผมตัวเอง เป็นครั้งแรกที่เขาไม่เกลียดผมของเขาถึงขนาดนั้นแล้ว เนื่องจากเขาถูกเรียกว่าลูกสำส่อนและเพราะเส้นผมพวกพี่ชายพี่สาวกับคนในหมู่บ้านไม่เหมือนเขาเลยทำให้เสียวอูเกลียดผมตัวเองมาก เขาเคยคิดโกนหัวแต่ไม่มีใครช่วยโกนให้เมื่อก่อนเขายังเคยคิดเผาผมตัวเอง เพียงแต่ยังไม่ทันได้เผาผมความร้อนของไฟก็ลวกหนังศีรษะเขาจนแสบไปหมด มู่จิงเจ๋อลูบหัวเขาก่อนหน้านี้ที่จริงแล้วเขาปลาบปลื้มแบบเกินคาด น้าบอกกับเขาว่าไม่ว่าผมจะหยิกหรือตรงก็ยังคงเป็นผมยังมีคนอีกมากมายที่ยอมเสียเงินดัดผมหยิกหรือย้อมเส้นผมให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือสีทอง ดังนั้นผมของเขาทั้งปกติและดูดีมาก คนต่างชาติอีกมากผมดูสีอ่อนหรือทองกว่าเขาบางคนผมหยิกกว่าเขาอีก ที่เขาพูดได้ช้าก็ไม่ใช่เพราะเขาเป็นลูกผู้หญิงสำส่อนเขาโชคดีกว่ามากแล้วเมื่อเทียบกับคนที่พูดไม่ได้ตลอดชีวิต เสียวอุ่มยิ้มหลับไปเขาฝันว่าเขารู้จักกับชาวต่างชาติมากมายพวกเขาบ้างผมเหลืองบ้างผมขาว บางคนผิวขาวบางคนผิวดำพวกเขามีสีตาผสมกันหลายสีเหมือนกับสายรุ้ง เสียวอู่เล่นกับพวกสายรุ้งจากนั้นก็หัวเราะจนตื่น เขาเล่าความฝันให้มู่จิงเจ๋อฟัง มู่จิงเจ๋อ โลกของเด็กน้อยแตกต่างออกไปจริงๆมีคนตาสีรุ้งซะด้วย ผมฝันถึงเด็กผิวขาวที่น้าเล่าให้ฟังหน้าขาวๆเหมือนกับหิมะหลังจากนั้นก็เห็นคนผิวดำตัวดำเหมือนกับลุงดำเลย มู่จิงเจ๋อ เมื่อคืนพวกเขาถามว่าคนผิวดำเป็นอย่างไรดำเหมือนกับหมึกใช่หรือไม่ มู่จิงเจ๋อบอกว่าดำเหมือนกับลุงดำหรือในบางประเทศผิวอาจดำยิ่งกว่าลุงดำเสียอีก ลุงดำคือคนที่ผิวดำที่สุดในหมู่บ้านเดิมทีก็ผิวคล้ำตั้งแต่เกิดพอตากลมตากแดดก็ยิ่งตัวดำเสียวเป่ยเองก็ร่วมวงพูดบ้างเด็กทั้งสองอยากรู้อยากเห็นกันมากแค้นใจที่ไม่อาจรู้จักกับเด็กๆที่แตกต่างจากพวกเธอได้ในทันที ต่อไปดูโทรทัศน์หรือหนังสือพิมพ์ก็น่าจะได้เห็นนะในเมืองใหญ่ก็มี ตกลงค่ะ เมื่อพูดคุยกันเสร็จแล้วพวกเธอเพิ่งออกจากห้องพักก็เจอจี้ปู้วัง จี้ปู้วังเห็นมู่จิงเจ๋อก็ดวงตาพราวระยับ ผมยังสามารถมองเห็นคุณได้ บทที่ 44 เรียนภาษาต่างประเทศ มู่จิงเจ๋อเห็นจี้ปู้ว่างวิ่งตามมาที่จริงเขาดูหล่อสบายตาก็แค่ดวงตาเป็นประกายวิบวับเกินไป คุณมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ เพิ่งมาถึงครับ ป้าประจำห้องพักรีบเปิดโปงคำโกหกของจี้ปู้ว่างทันที เพิ่งมาถึงอะไร เขามาตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนแล้ว ฉันยังนึกว่าเป็นมิจฉาชีพชะอีก เกือบจะโทรแจ้งตำรวจ จี้ปู้ว่าง เขายิ้มเจือนขณะอธิบาย พอผมกลับบ้านไปแล้วก็นอนไม่หลับ ก็เลยออกมาเดินเล่นรับลม เขาจึงยืนอยู่หน้าประตูรั้วตึกห้องแถวมาครึ่งคืนแล้ว มู่จิงเจ๋อมองจี้ปู้ว่างด้วยอารมณ์ชับซ้อน ตอนนี้ก็ยังสามารถมองเห็นใบหน้าฉันเหรอคะ จี้ปู้ว่างพยักหน้าก่อนกล่าวเสริมอีกประโยค ตอนแรกผมก็กลัวว่าจะมองไม่เห็นแล้ว เมื่อคืนหลังจากกลับถึงบ้านเขายังคงรู้สึกเหมือนกับฝันไปหวั่นเกรงว่าพอตื่นจากฝันแล้วทุกอย่างก็จะกลับไปเป็นเหมือนเก่าเขาพลิกตัวไปมาข่มตาไม่ลงอยู่ครึ่งค่อนคืนทนไม่ไหวจนต้องมาเฝ้าเธอ ก็แค่อยากเห็นหน้ามู่จิงเจ๋อให้เร็วที่สุด จี้ปู้ว่างเองก็รู้ตัวว่าเขาทำแบบนี้ดูน่าสงสัยมากรีบร้อนอธิบายให้มู่จิงเจ๋อฟังว่าเขาไม่ใช่คนชั่ว คนชั่วหรือไม่ใช่ว่าจะดูออกได้ง่ายๆมู่จิงเจ๋อให้เสียวเป่ยเสียวอูขอโทษแล้วก็เป็นไปตามนั้น จะไปที่โรงเรียนศิลปะใช่ไหมครับ ผมไปด้วยได้ไหม ผมเองก็สนใจจะไปดูที่นั่นด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเขายังคงจ้องหน้ามู่จิงเจ๋อมากที่สุดเหมือนเคยไปตลอดทาง เขาแค่อยากมองมู่จิงเจ๋อให้มากๆเพียงคิดดูหน้าเธอ ถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่น เขาเชื่อว่าก็คงเป็นเหมือนเขา เทียบกับใบหน้าที่ดูมัวๆแน่นอนว่าเห็นหน้าชัดย่อมดีกว่าอย่างยิ่ง มู่จิงเจ๋อถูกเขามองจนขนลุกขนพองหลังจากสำรวจโรงเรียนศิลปะเสร็จแล้วก็รีบขอตัวกลับบ้านทันที บ้านคุณอยู่ที่ไหน ผมไปด้วยได้ไหมครับ จี้ปู้ว่างฟังแล้วก็ถามขึ้นทันที ผมกำลังพักร้อนอยากจะไปให้ทั่วๆ ขอโทษด้วยไม่สะดวกค่ะ มู่จิงเจ๋อปฏิเสธตรงๆเธอไม่สะดวกพาคนกลับไปหมู่บ้านต้าตง คุณจี้ต่อให้คุณค้นพบว่าฉันเป็นใคร ก็ขอให้คุณอย่าตามหาตัวฉันเลยค่ะ สถานภาพแม่ไม้หมาดๆของฉันไม่เหมาะไม่อยากได้ยินคำครหาจริงๆ มู่จิงเจ๋อรู้จักสังเกตไหนเลยจะดูสถานะของจี้ปู้ว่างไม่ออกว่าไม่ได้เรียบง่ายทั้งยังดูมุ่งมั่นจะติดตามเธออย่างมาก ดังนั้นจึงเอ่ยเตือนตั้งแต่เนิ่นๆ จี้ปู้ว่างผิดหวังแต่ทำได้เพียงผงกศีรษะยอมรับ ผมเข้าใจแล้วครับงั้นคราวหลังเวลาคุณเข้ามาในตัวอำเภอ ผมสามารถมาเจอคุณได้ไหมคุณสามารถเรียกผมว่าปู้ว่างได้เลย เขาจดที่อยู่ติดต่อ นี่คือสถานที่บ้านในตัวอำเภอกับเบอร์โทรศัพท์ของผมถ้าคุณเข้าตัวอำเภอแล้วสะดวกเมื่อไหร่หวังว่าจะยอมเจอผมสักครั้ง ผมอยากจะแน่ใจอีกสักครั้งว่าผมยังสามารถเห็นหน้าคุณได้หรือไม่ ถ้าฉันสะดวกจะติดต่อคุณไป เธอทิ้งเด็กไว้ที่บ้าน3คนแม้จะฝากให้เซาฉีหยางช่วยดูแลแล้วแต่มูจิงเจ๋อยังคงไม่วางใจเธอพาเด็กทั้งสองกลับบ้านอย่างรวดเร็ว เมื่อกลับถึงบ้านก็ได้รับข่าวดีเรียงความของเซาซีได้รับเลือกแล้วทางนั้นจะส่งวารสารตัวอย่างมาให้ ยังมีบทความที่เขียนส่งไปที่สถานีวิทยุที่ได้รับเลือกอีกทางสถานียังส่งค่าลิขสิทธิ์มาให้ด้วย เซาฉีหยางช่วยนำจดหมายมาให้แม้ว่าเงินค่าลิขสิทธิ์จะยังไม่นับว่ามากมาย แต่เพิ่งมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านต้าตงเป็นครั้งแรก อายุยังน้อยแท้ๆก็มีฝีมือร้ายกาจขนาดนี้แล้วถึงกับสามารถอาศัยการเขียนหาเงินได้ นี่ก็คือหลักฐานว่าเขาเป็นเด็กมีพรสวรรค์อย่างแท้จริง ก่อนหน้านี้การร่ำเรียนต้องเสียเงินทองนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นว่าการศึกษาก็หาเงินได้ เซาซีถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในหมู่บ้าน ครูประจำชั้นคนใหม่และผู้อำนวยการโรงเรียนยิ้มหน้าบานกระตุ้นให้พวกนักเรียนเรียนรู้ให้มากถึงขั้นที่กลายเป็นกระแสเริ่มเน้นการเขียนเรียงความ ช่วงระหว่างนี้จางเฟยพยายามคงอยู่ด้วยตัวตนที่เงียบที่สุดหากกลมกลืนไปกับฉากหลังได้เขาคงทำไปแล้ว ไม่ง่ายเลยกว่าจะรอให้ทุกคนค่อยๆลืมเลือนเรื่องก่อนหน้านี้ แต่เพราะเรื่องนี้จึงถูกคนพูดถึงอีกจางเฟยแทบหมดสิ้นหนทางกลับมาเชิดหน้าชูตาได้อีกครั้งทุกคนล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขามีตาแต่ไร้แวว หากเป็นคนทั่วไปก็ช่างเถอะแต่เขาเป็นครูผู้ปกครองที่ปกติเชื่อมั่นใจตัวครูบาอาจารย์โดยไม่มีข้อแม้อย่างแท้จริงเริ่มคลางแคลงในตัวเขาโดยเฉพาะในชั้นประถมสองที่เขาเป็นครูประจำชั้นอยู่ ทุกคนต่างสงสัยว่าแท้จริงลูกของตัวเองอาจมีพรสวรรค์หรือความสามารถแต่เพราะมีครูประจำชั้นไม่เอาไหนอย่างเขาจึงทำให้พรสวรรค์หรือความสามารถของนักเรียนถูกละเลยและมองข้าม ไม่ไปหาผู้อำนวยการให้เขาเปลี่ยนครูสอน ก็ถือเรียงความของลูกตัวเองไปหาครูสอนประถมสามให้เขาดูว่าสามารถส่งไปตีพิมพ์อะไรนั่นได้ไหม ลูกของตนเองจะต้องมีความสามารถมากแน่ จางเฟยโมโหแทบตาย เขียนอักษรผิดทั้งหน้าเขียนไม่กี่ประโยคก็ยังไม่ชัดเจนแล้วจะเป็นเด็กอัจฉริยะได้อย่างไร จางเฟยยอมรับว่าก่อนหน้านี้อาจเห็นเซาซีเป็นที่ระบายอารมณ์จนมองข้ามความสามารถของเขาใจคิดแต่จะหาเรื่องจับผิดเขาให้ได้สักอย่าง แต่นักเรียนคนอื่นในชั้นเขามั่นใจว่า ไม่มีพรสวรรค์ด้านการเขียนเรียงความจริงๆแต่จางเฟยพูดไม่ได้ผู้อำนวยการโรงเรียนเคยบอกเขาให้หลังจากนี้พยายามให้มากขึ้นรับผิดชอบให้มากขึ้นเพื่อลบล้างทัศนคติที่ผู้ปกครองมีต่อเขา ไม่อย่างนั้นหากพวกผู้ปกครองไม่ยินดีให้เขาสอนนักเรียนในเทอมหน้าเขาจะต้องลำบากแน่ จางเฟยถูกไฟไหม้หัวขนาดหนัก แต่บ้านสกุลเศร้ากลับมีเรื่องน่ายินดีสองเรื่องพร้อมกัน ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเสียวเป่ยจะเริ่มไปเรียนเต้นรำและฝึกการเป็นพิธีกรในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์เสียวอูเองก็อาจจะได้เรียนด้วยเช่นกัน เสียวอูได้ร่วมแสดงด้วยมีโอกาสได้ยกเว้นค่าเรียนเหมือนกัน โรงเรียนสาขาเพิ่งสร้างมีครูไม่มากกำลังรับสมัครอยู่ ชั้นเรียนและเครื่องดนตรียังมีน้อยถึงขั้นที่ไม่มีเปียโนและไวโอลินแต่ก็สามารถเรียนเครื่องดนตรีอันอื่นและเรียนทฤษฎีดนตรีพื้นฐานได้ ชั้นเรียนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือการเต้นรำหลังจากสำรวจคลาสเรียนทั้งหมดที่มีมู่จิงเจ๋อพุ่งเป้าไปที่ชั้นเรียนภาษาต่างประเทศ ว่ากันว่าทางโรงเรียนเชิญครูจากโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งในตัวอำเภอให้มาสอนและเขาจะว่างในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้น เสียวเป่ยเสียวอู่ไม่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียน ดังนั้นเธอจึงลงทะเบียนวิชาที่ต้องการเรียนได้เลย หลังสอบถามราคาของคลาสเรียนภาษาต่างประเทศ แล้วเห็นว่ามีส่วนลดหลังจากเปิดเทอม มู่จิงเจ๋อใคร่ครวญแล้วจึงกัดฟันสมัครเรียนให้เซาตงเซาซีและเซาหนานไปด้วยเลย ฉันไม่ได้สมัครวิชาศิลปะให้พวกเธอเพราะไม่รู้ว่าพวกเธอชอบอะไรเป็นพิเศษ ดังนั้นฉันจึงสมัครเรียนภาษาต่างประเทศให้พวกเธอก่อนรอจนวันสุดสัปดาห์ค่อยไปเรียน ภาษาต่างประเทศเซาตงแปลกใจปฏิกิริยาแรกคือต้องเสียเงินใช่ไหม มู่จิงเจ๋อ ไม่แพงหรอก ฉันจ่ายค่าเรียนไปแล้ว พวกเธอไปเรียนก่อนรอจนรู้ว่าตัวเองชอบอะไรค่อยสมัครเรียนเพิ่ม ยังมีชั้นเรียนเขียนอักษรวาดรูปและคณิตศาสตร์ด้วยนะ มู่จิงเจ๋อคิดในใจว่าเซาตงเรียนเขียนอักษรน่าจะดีส่วนเซาซีน่าจะชอบวาดภาพ เซาซีเซาหนานตาเป็นประกายแต่กลับไม่พูดอะไรพากันมองเซาตง เซาตงบีบมือเข้าหากัน ขอค่าเรียนคืนได้ไหมครับหากอนาคตไม่ออกนอกประเทศ ก็คงไม่จำเป็นต้องเรียน มู่จิงเจ๋อตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจริงจัง ไม่ได้พวกเธอต้องเรียนภาษาต่างประเทศ ถึงอีกหน่อยจะไม่ได้ไปต่างประเทศ แต่ก็ยังจะได้ใช้ ภายหลังพวกเขาห้าพี่น้องล้วนไปเมืองนอกกันทั้งหมด ธุรกิจของเซาตงจะขยายออกสู่ตลาดต่างประเทศ เธอไม่รู้ว่าภายหลังพวกเขาเรียนรู้ได้อย่างไรแต่เท่าที่จำได้ลางๆคือ เนื่องจากเสียวเป่ยไม่เคยเรียนจึงถูกวิจารณ์อย่างหนัก เมื่อคิดอยากโกอินเตอร์ก็เจออุปสรรคด้านภาษาถูกคนหัวเราะเยาะหลังจากนั้นยิ่งก้าวไปก็ยิ่งลำบากอย่างเห็นได้ชัดด้วยเหตุนี้จึงไม่ได้โกอินเตอร์ สถานการณ์แบบนี้มีน้อยมากในยุคปัจจุบันเพราะเด็กส่วนใหญ่ได้เรียนตั้งแต่วัยเด็ก แต่ศิลปินรุ่นก่อนหน้าแทบไม่มีโอกาสได้เรียนมาก่อนเพราะยังไม่อยู่ในหลักสูตรการเรียนทำให้ภายหลังขาดคุณสมบัติ มู่จิงเจ๋อเพ่งพินิจดวงตาดำขลับชุ่มวาวที่ทอแววประหม่าร้อนรนของเสียวเป่ย เธออธิบายเสียงอ่อนโยน ตอนนี้พวกเธอยังเด็กลองใช้ความพยายามเป็นสองเท่าในการเรียนรู้ต่อไปจะพบว่าเป็นประโยชน์มาก วัยที่ดีที่สุดในการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศคือวัยของเสี่ยวอู่ พี่ๆทั้งสี่ดูเหมือนจะเริ่มเรียนช้าไปหน่อย ดังนั้นเธอจึงไม่อาจปล่อยให้ล่าช้าไปกว่านี้ได้อีก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะขอเงินคืนแล้ว ดังนั้นอย่าคิดมากเรื่องค่าเรียนอีกความรู้เป็นสิ่งประเมินค่าไม่ได้ภายภาคหน้าจะมีค่ามากกว่าค่าเล่าเรียนเป็นร้อยเท่า เซาตงย่อมรู้ถึงหลักการนี้แต่มู่จิงเจ๋อดีกับพวกเขามากแล้วเขาไม่อยากให้เธอต้องเสียเงินเพื่อพวกเขาอีก ค่าสมัครเรียนในตอนนี้มันมากเกินไปแล้วจริงๆบทที่ 45 วิ่งหนีไปแล้ว เซาตงลังเลมู่จิงเจ๋อตบบ่าเขา อย่าคิดมากเกินไปเลย ถ้าเธอรู้สึกว่ามันแพงเกินไปงั้นก็ตั้งใจเรียนให้ดีเรียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างนี้ก็จะไม่ขาดทุนแล้ว ถ้าไปเรียนก็ต้องเป็นแบบนั้นเร่งศึกษาให้ได้มากที่สุด ขอบคุณครับมันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ เศร้าตงยังคงคิดอยากหาเงินค่าเรียนมาคืนให้มู่จิงเจ๋อ เขาอยากตอบแทนบุญคุณแต่ดูเหมือนว่าความเมตตานี้จะยิ่งใหญ่เกินไป มู่จิงเจ๋อพอจะคาดเดาความคิดเขาออกคิดคิดจึงก็กล่าวว่า หากเธอรู้สึกไม่สบายใจหาเงินเองได้เมื่อไหร่ค่อยคืนให้ฉันแล้วกันตกลงไหม เศร้าตงได้ยินแล้วก็ถอนหายใจโล่งงอกเขาพยักหน้าโดยไม่ต้องคิด ดีครับ เรื่องไปเรียนพิเศษในตัวอำเภอตอนวันสุดสัปดาห์ตกลงกันได้แล้ว มู่จิงเจ๋อกลับมาทำที่ประดับผมต่อเธอยังเตรียมทำที่คาดผมแบบใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วย ได้แรงบันดาลใจจากตอนที่ใส่ขณะแสดงบนเวทีพวกสหายตัวน้อยล้วนถูกใจที่คาดผมหูกระต่ายกับกิ๊บติดจุกผมมากยังมีผู้ปกครองมาถามอีกหลายคนว่าจะหาซื้อได้ที่ไหน มู่จิงเจอย่อมไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านไป เดิมทีก็คิดตามตัวหลี่เถาที่มีฝีมือและทำงานได้ไวที่สุดมาทำ แต่หลี่เถาไม่มาทำงานเป็นวันแรก เมื่อก่อนไม่มีทางเป็นไปได้แต่ครั้งนี้หลี่เถาไม่ได้มาหลี่ฟางที่เป็นน้องสาวช่วยลางานให้หลี่เถาชรอยว่าสามีภรรยาคงจะทะเลาะกัน ที่ติดผมรูปผีเสื้อถูกผลิตออกมาจำนวนมากจู่ๆไม่มาทำงานจึงอดนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่ได้ มู่จิงเจ๋อวางแผนจะรออีกหน่อยถ้าหลี่เถายังไม่มาค่อยว่ากัน วันรุ่งขึ้นหลี่เถาก็ยังไม่มามู่จิงเจ๋อไปส่งสินค้าเผื่อไว้ก่อน เมื่อกลับมามู่จิงเจ๋อวางแผนว่าจะไปหาหลี่เถากลับได้ยินข่าวว่าเธอหนีไปแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีคนละแวกใกล้เคียงหมู่บ้านหนีไปปีนี้เป็นหมู่บ้านนี้ปีหน้าเป็นหมู่บ้านนั้นเป็นเพราะลำบากแร้นแค้นจึงทยอยกันหนีไป ส่วนใหญ่คนที่หนีไปคือผู้หญิงถูกสามีทุบตีหรือไม่ก็มีเรื่องทุกข์ใจจึงหนีไปอยู่ที่อื่น นานครั้งถึงจะส่งข่าวกลับมาบางคนถึงกับไม่ส่งข่าวมาอีกเลย หลี่เถาเป็นคนมีความสามารถพอหาเลี้ยงตัวเองได้แต่ไปเฉียงที่เธอแต่งงานด้วยไม่สนใจอะไรเลย เดิมทีครอบครัวไปค่อนข้างดีพ่อแม่สามีมีความสามารถแต่หลังจากพ่อแม่สามีตายจากไปไปเฉียงก็ไม่มีคนกำราบนับวันยิ่งดูไม่ได้ เกียจคร้านเอ้อระเหลอยชาย ทีแรกครอบครัวหลี่เห็นว่าพ่อแม่บ้านไปพึ่งพาได้จึงให้ลูกสาวแต่งงานด้วย ผลลัพธ์กลับไม่น่าพอใจพวกเขาแต่งงานกัน3 ปีแล้วยังคงไม่มีลูกด้วยกัน คนไม่น้อยพูดกันว่าหลี่เถาเป็นแม่ไก่ที่ออกไข่ไม่ได้แต่ไม่มีใครพูดว่าไปเฉียงไม่ดีพอสำหรับหลี่เถา หลังจากหลี่เถามาทำงานกับมู่จิงเจอความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ไม่รู้เหตุใดถึงได้คิดหนีไปเรื่องนี้กลายเป็นหัวข้อยอดฮิตในหมู่บ้าน มู่จิงเจ๋อได้ฟังแล้วก็รู้สึกจนใจและเสียใจการมีลูกเป็นเรื่องของโชคชะตาและไม่จำเป็นต้องมีปัญหาที่ฝ่ายหญิงเสมอไปอาจจะเป็นปัญหาที่ฝ่ายชายก็ได้ แต่พวกชาวบ้านต่างไม่พูดสิ่งเหล่านี้และในสมัยนี้ก็ยังไม่มีใครหย่าร้างกัน หลี่เถาอาจจะหนีไปเพราะมีชีวิตลำบากก็เป็นได้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของเธอทุกคนจะพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่สักพักแล้วเรื่องราวก็จะผ่านไปทว่าหนนี้กลับมีเรื่องตามมา ไปเฉียงผู้เป็นสามีของหลี่เถาถึงกับมาสร้างความเดือดร้อนถึงหน้าประตูบ้านสกุลหลี่ เขากล่าวหาว่าครอบครัวหลี่ยุงหลี่เถาใช่หรือไม่ ถามคาดคั้นว่าหลี่เถาของพวกเขามีชู้ใช่ไหม ครอบครัวหลี่ยังไม่ทันได้ไปถามหาหลี่เถากับบ้านสกุลไปกลับเป็นครอบครัวไปมาหาเรื่องถึงที่บ้านก่อนช่วงชิงความได้เปรียบด้วยการออกตัวก่อนสาดโคลนใส่หลี่เถา ครอบครัวหลี่โมโหมากบอกว่าเป็นไปไม่ได้ยังบอกว่าหลี่เถาไม่มีทางทอดทิ้งพวกเขาไป พูดกันไปพูดกันมาเมื่อตามหาคนไม่เจอก็ได้แต่ต้องทนอดกลั้น ไปเฉียงเชื่อว่าท่าทีอดกลั้นของพวกเขาคือความรู้สึกละอายใจเขาจึงยิ่งได้คืบจะเอาศอก ภายหลังถึงกับอยากให้พวกเขายกหลี่ฟางให้แต่งงานกับเขา ครอบครัวหลี่ย่อมไม่ยินดีอยู่แล้วไปเฉียงแกอย่ารังแกกันเกินไป ฝันไปเถอะ ฉันไว้หน้าพวกแกแล้วแต่พวกแกกลับยังคงไม่ยินดีถุยครอบครัวเดียวกันก็คงเป็นเหมือนกันหมด ใครจะรู้แต่งงานแล้วจะหนีหายไปอีกหรือไม่ ในหมู่บ้านนอกจากฉันแล้วยังจะมีใครกล้ามาสู่ขอหลี่ฟางกันมีแต่ฉันที่ไม่มีทางเลือกเลยไม่รังเกียจแต่พวกแกยังถึงกับไม่นึกดีใจ นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาไปเฉียงก็เที่ยวพูดว่าหลี่ฟางเป็นผู้หญิงไม่ดีหลี่เถาพี่สาวก็หนีตามชู้ไปแล้ว ก่อนหน้านี้หลี่ฟางที่เป็นน้องเมียเจอเขาที่ไรเป็นต้องส่งยิ้มแอ่นตัวให้เขา เธอไม่ใช่ผู้หญิงดีอะไรที่เขามาสู่ขอก็เป็นเพราะหลี่ฟางให้ท่าเขาก่อน ในเวลาเพียงครึ่งวันชื่อเสียงดีงามที่หลี่ฟางสั่งสมมาทั้งชีวิตก็แทบจะถูกฝังกลบจนไม่เหลือชิ้นดี ที่ไปเฉียงต้องการก็เพื่อจุดประสงค์นี้บีบบังคับให้ครอบครัวหลี่ฟางให้แต่งงานกับเขา ชาวบ้านทั้งหลายพากันจ้องมองและเงี่ยหูฟัง มู่จิงเจ๋อเองก็ได้ยินเรื่องนี้ยังเห็นหลี่ฟางที่ขอบตาแดงเรื่อ เมื่อก่อนหลี่ฟางสดใสร่าเริงเหมือนดอกทานตะวันเต็มไปด้วยพลังบวกและยังมีชื่อเสียงเรื่องความสามารถ เธอทำมาหากินด้วยการตั้งแผงขายเครื่องประดับผมที่ตลาดเธอมีบุคลิกที่สดใสพูดเก่งทำการค้าเก่งหาเงินได้ด้วยตนเอง มู่จิงเจ๋อชื่นชมเธอมาโดยตลอด แต่เมื่อเห็นหน้ากันครั้งนี้หลี่ฟางกลัวว่าจะเจอคนเธอตั้งใจรอให้ค่ำแล้วถึงค่อยออกมาคนดูห่อเหี่ยวทั้งร่าง พี่สาวฉันมาเพื่อจะบอกพี่ว่าช่วงนี้ฉันจะไม่มารับสินค้าไปขายชั่วคราวนะคะ ได้สิเธอไม่ต้องกังวลนะรอให้เธอจัดการเรื่องให้เข้าที่ก่อนค่อยว่ากัน หลี่ฟางเธออย่าไปใส่ใจคำพูดของไปเฉียงมากเกินไป ถ้าเพราะคำกล่าวหาของเขาทำให้คนไม่กล้ามาสู่ขอเขาก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายเหมือนกัน ผ่านช่วงนี้ไปได้เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้ว ถ้าเขามาเอะอะอีก พวกเธอก็อย่าเกรงใจจัดการเขาให้ได้ ฉันยังรอให้เธอมารับของไปขายต่อนะ ครอบครัวหลี่ไม่ยินยอมซะอย่างไปเฉียงก็ไม่อาจบังคับให้แต่งได้ หลี่ฟางพยักหน้าแรงๆ ตกลงค่ะฉันจะทำ ท่ามกลางความวุ่นวายอลหม่านระหว่างครอบครัวหลี่กับครอบครัวไป มู่จิงเจ๋อก็เตรียมพาเด็กทั้ง5เข้าไปในตัวอำเภอ หมู่บ้านอยู่ไกลจากอำเภอการคมนาคมไม่สะดวกสบายเลยจริงๆถ้าจะเดินไปพวกเขาก็ยังเด็กคงต้องเดินกันเป็นวัน โชคดีที่ซื้อจักรยานแล้ว เซาฉีหยางรู้ว่ามู่จิงเจ๋อจะต้องใช้จักรยานเมื่อวานขี่กลับมาบ้านให้แล้ว ตั้งแต่ซื้อจักรยานเขาไปทำงานสะดวกขึ้นมากไม่ต้องลำบากเท่าเมื่อก่อน เอาล่ะมั่นคงแล้ว หลังจากตรวจสอบตะกร้าไม้ไผ่2ใบที่ติดไว้ที่เบาะหลังของจักรยานอีกครั้ง เซาฉีหยางและมู่จิงเจ๋ช่วยกันอุ้มเซาหนานและเสียวเป่ยขึ้นมาใส่ไว้ในตะกร้าไม้ไผ่ จักรยานรุ่นเก่าถูกสร้างให้แข็งแรงและรับน้ำหนักได้มากในยุคนี้แทบจะใช้เป็นรถขนของขนาดเล็กสามารถบรรทุกผู้โดยสารและส่งข้าวสารอาหารแห้งได้แบบไม่มีปัญหา ในยุคนี้ครอบครัวที่มีลูก 2-3 คนจะใช้จักรยานเพียง1คัน ให้ลูก2คนนั่งบนถังหน้าจักรยานด้านหลังให้ภรรยานั่งซ่อนบนตักภรรยายังให้ลูกซ้อนได้อีกคนหนึ่ง คันหนึ่งจึงนั่งได้ 4-5 คน ทว่าตอนนี้มู่จิงเจ๋อมีเด็ก5คนรวมเธอด้วยก็เป็น6คน สามารถบรรทุกเด็กๆได้แต่ไม่มีที่พอให้นั่งสุดท้ายต้องติดตั้งตะกร้าไผ่ โดยติดไว้ด้านหลังซ้ายขวา คนอื่นอาจใช้ตะกร้าเพื่อบรรทุกอาหารแต่มู่จิงเจ๋อทำไว้ให้เด็กๆนั่ง มีเสื่อและผ้ารองอยู่ในตะกร้าเด็กๆจึงสามารถนั่งหรือยืนก็ได้ พอถูกอุ้มไปวางไว้เศร้าหนานยังกลั้นไว้ได้แต่เสียวเปยหัวเราะออกมาแล้ว เดี๋ยวจะลุกจะนั่งต้องประคองให้ดีทางขรุขระอย่าให้บาดเจ็บนะ เศร้าตงเศร้าซีนั่งอยู่ตรงถังหน้าจักรยานส่วนเสียวอูถูกมู่จิงเจ๋อแบกขึ้นหลังแบบนี้ก็พาเหล่าหนูน้อย5คนไปได้ทั้งหมด ไปแล้วนะ ระวังด้วย เศร้าชีหยางไปส่งพวกเขาที่หน้าทางเข้าหมู่บ้านถึงที่สุดแล้วยังคงไม่วางใจแอบวิ่งตามไปเงียบๆสักระยะ มู่จิงเจ๋อพบว่าถนนครุขระเกินไปทุ่มเทสมาธิไปที่การขี่จักรยานด้วยกลัวว่าจะล้ม เศร้าตงเศร้าชีพวกเธอยกเท้าขึ้นนะระวังอย่าให้ขาติดเข้าไปในซี่ล้อไม่อย่างนั้นจะอันตรายมาก ครับ